สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับพวกเราครูคอมซ่อมได้ ใครที่กำลังจะเอาคอมไปให้ร้านลง Windows ให้นะคะ หยุดหยุดก่อนค่ะ ในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง Windows แบบง่ายๆ ใครก็ทำได้เพียงแค่มีแฟลชไดรฟ์แค่อันเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการลง Windows นั้นทำยังไงบ้าง ไปชมกันเลย
ขั้นตอนแรกเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมพิวเตอร์ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ค้นหาคำว่า Windows 10 Download แล้วกดค้นหา คลิกเลือกตัวแรกที่จะขึ้นข้อความว่า Download this image ของ Windows 10 จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ จากนั้นคลิกดาวน์โหลดเครื่องมือทันที เพื่อที่จะดาวน์โหลด Windows 10 เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาเลยครับ คลิก Accept เลือก Create Installation Media คลิก Next ในส่วนของหน้า Select Language ช่อง Language สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ในที่นี้จะใช้ภาษาอังกฤษ ส่วนท่านใดที่สนใจใช้ภาษาอื่น สามารถเลือกได้เลยนะครับ จากนั้นให้กด Next เลือก USB Flash Drive คลิก Next เลือก Flash Drive ของเราที่จะใช้ลง Windows ครับ คลิก Next จากนี้รอสักครู่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิก Finish ต่อไปคือขั้นตอนการลง Windows ครับ อันดับแรกให้เสียบแฟลชไดรฟ์เลยครับ แล้วเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ให้เข้าไปที่ BIOS โดยกดปุ่ม Delete ย้ำๆ แต่ละเครื่องจะกดไม่เหมือนกันนะครับ หน้านี้ก็คือหน้า BIOS นะครับ แต่ละหน้า BIOS จะแตกต่างกัน แต่โดยรวมแล้วพื้นฐานจะเหมือนกันนะครับ ไปที่ Boot เลือกบูตตัวแรกเป็นแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ จากนั้นกด F10 แล้วกด Enter รอเครื่องบูตอีกครั้ง ในส่วนนี้คือขั้นตอนการลง Windows เลือก Language Install เป็นภาษาอังกฤษ เลือก Time and Current เป็น Thailand แล้วกด Next กด Install Now ในส่วนนี้ใครมีคีย์แท้ให้กรอกได้ทันที แต่ถ้าไม่มีให้กด I don't have a product key ในหน้านี้ให้เลือก Windows ที่ต้องการติดตั้งครับ แต่ในประเทศไทยไม่ต้องลงตัว N แล้วกด Next กด I accept ยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน แล้วกด Next คลิกที่ Custom Install Windows ในส่วนของหน้าต่างนี้จะเป็นการจัดแบ่ง Partition ใครอยากจะ Clean Install Windows ใหม่ทั้งหมด ให้กดปุ่ม Delete ลบออกให้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการเก็บ Partition เดิมเอาไว้ไม่ต้องลบนะครับ ใครอยากจะจัดแบ่งพื้นที่ Drive C Drive D ให้กด New ทำการแบ่ง Partition ใครอยากได้ครึ่งต่อครึ่งก็ให้หาร 2 นะครับ กด Apply แล้วกด Yes เราจะได้ Partition ขึ้นมาใหม่ ให้เราลงไปที่ Partition Primary แล้วกด Next หรืออยากจะใช้ Partition Windows แบบเพียวๆ กดลบให้หมด แล้วกด Next เพื่อทำการติดตั้ง Windows 10 รอสักครู่เพื่อทำการติดตั้งครับ หลังจากติดตั้ง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำการ Restart คอมพิวเตอร์แบบอัตโนมัติ เมื่อเข้าสู่หน้านี้จะทำการเลือกภูมิภาค ให้เลือกประเทศไทยแล้วกด Yes เลือกเวอร์ชันคีย์บอร์ดเป็น US แล้วกด Yes แล้วกด Add Layout เข้ามาเพิ่มคีย์บอร์ดภาษาไทย แล้วกด Next เลือกไทยเกตมณี เลือกไทยเกตมณี กด Add Layout ในส่วนนี้เลือกไปว่า I don't have internet ในส่วนนี้เลือก Continue with Limit Setup เลือกตั้งชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ แล้วกด Next หน้านี้ใครอยากตั้งรหัสผ่านให้ตั้งให้เรียบร้อย แต่ถ้าไม่ต้องการก็กด Next เลยครับ ในส่วนนี้คือการตั้งค่าต่างๆครับ ให้กด Accept ในส่วนนี้จะถามว่าจะเก็บ History ให้เรากด No เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ แต่ก่อนอื่นให้เราตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษา โดยคลิกที่ ENG เลือก Language Preference เข้ามาที่ Keyboard Setting เลื่อนมาด้านล่าง ให้เลือก Advanced Keyboard Setting เข้าไปใน Language Bar Option เลือกไปที่ Advanced Key Setting แล้วกด Change Key เลือกฝั่งซ้ายให้เป็นตัวหนอน แล้วกดโอเคทั้งหมด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลง Windows
เห็นไหมล่ะคะว่าการลง Windows ด้วยตัวเองนั้นง่ายนิดเดียว ใครๆก็ทำได้เพียงแค่ดูช่องครูคอมซ่อมได้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ